เต้านมแม่นะมีการสร้างน้ำนมตั้งแต่ตอนที่คุณแม่ตั้งครรภ์อยู่แล้วล่ะค่ะ แต่ทีนี้ตอนคุณแม่ตั้งครรภ์เนาะมีฮอร์โมนของการตั้งครรภ์กดฮอร์โมนนมแม่ไว้นะนมแม่ก็เลยจะไม่ไหลออกมา ทีนี้พอหลังจากคุณแม่คลอดใช่ไหมคะรกลอกตัวปุ๊บนะคะ นมแม่ก็จะเริ่มสร้างแม่นะคะ เอาลูกเข้าเต้าเร็วหลังคลอดนะคะ นมแม่ก็จะยิ่งมาเร็ว และถ้าคุณแม่นะเอาลูกเข้าเต้าต่อเนื่องสม่ำเสมอนะคะ นมแม่ก็จะสร้างเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องและนมแม่สร้างได้ก็หดแห้งได้เช่นเดียวกันถ้า สวัสดีค่ะ คุณแม่ทั้งหลายสำหรับในวันนี้นะคะ ก็มาพบกับแม่โบสุภาพรเรียงหาพยาบาลวิชาชีพนะคะ ในวันนี้นะก็จะมาเล่าเรื่องของนมแม่ให้คุณแม่ฟังกันนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนมแม่นะคะมีการสร้างตั้งแต่ตอนที่คุณแม่ตั้งครรภ์ตอนอายุประมาณสัก ยี่สิบแปด สัปดาห์นะคะ นมแม่มีการสร้างแล้ว ซึ่งนมแม่ที่สร้างตอนนั้นนะคะ จะเป็นหัวน้ำนมหรือที่เราเรียกว่า Colostrum ค่ะ แต่ตอนที่คุณแม่ตั้งครรภ์อยู่เนาะจะมีฮอร์โมนของการตั้งครรภ์ไม่ว่าจะเป็นเอสโตรเจนนะคะแล้วก็โปรเจสเตอโรนนะคะในปริมาณที่สูงนะก็เลยจะทำให้นมแม่เนี่ยสร้างได้น้อยอยู่ทีนะคะหลังจากที่คลอดปุ๊บนะคะฮอร์โมนเอสโตรเจนแล้วก็ฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนนะคะจะลดลงอย่างรวดเร็วนะคะหลังจากที่รกลอกตัวปุ๊บนะคะจะมีการไหลเวียนเลือดเพิ่มขึ้นนะตรงเต้านมของแม่กันนะคะต่อมใต้สมองของแม่นะคะก็จะสร้างฮอร์โมนโปรแลคตินสูงขึ้นคุณแม่คนไหนนะคะที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะหรือคุณแม่หลังคลอดเนี่ยจะต้องรู้จักฮอร์โมนตัวนี้เลยนั่นก็คือฮอร์โมนโปรแลคตินค่ะฮอร์โมนโปรแลคตินนี้นะถือว่าเป็นฮอร์โมนที่เป็นพระเอกนางเอกของเรื่องการสร้างนมแม่เลยก็ว่าได้นะคะเพราะว่าฮอร์โมนโปรแลคตินนี้นะคะหน้าที่ของเขาก็คือทำหน้าที่สร้างน้ำนมค่ะนมแม่จะมากหรือน้อยนะคะขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยได้กระตุ้นฮอร์โมนโปรแลคตินนี่บ่อยแค่ไหนเออถ้าคุณแม่นะคะเอาลูกมาเข้าเต้าเร็วหลังคลอดนะคะก็จะเป็นการกระตุ้นฮอร์โมนโปรแลคตินนี้ให้เพิ่มสูงขึ้นค่ะนมแม่ก็จะมาเร็วถ้าคุณแม่นะคะเอาลูกมาเข้าเต้านมนะคะบ่อยๆอย่างต่อเนื่องนะคะนมแม่ก็จะสร้างเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งในช่วงหลังคลอดนี้นะคะคุณแม่จะสังเกตเห็นว่าเต้านมของคุณแม่นะคะมีการคัดตึงนะแล้วก็นมแม่จะสร้างมาเยอะซึ่งทั้งนี้นะคะเป็นผลมาจากฮอร์โมนโปรแลคตินในปริมาณที่สูงหลังคลอดนี่แหละค่ะเหตุผลที่เป็นเช่นนั้นนะคะเพราะว่าหลังจากที่แม่คลอดลูกไปแล้วนะคะร่างกายเนี่ยเขายังไม่รู้ว่าลูกเนี่ยต้องการปริมาณนมแม่มากน้อยแค่ไหนเขาก็เลยสร้างเยอะๆไว้ก่อนก็เลยจะมีอาการคัดตึงเต้านมนะคะแล้วก็นมแม่ก็จะสร้างเยอะนะในช่วงที่คุณแม่หลังคลอดอ๋อนั้นสี่สัปดาห์หลังคลอดนะคะการสร้างน้ำนมในเต้าของแม่นะคะจะปรับตามการดูดของลูกจะสังเกตเห็นว่าช่วงนี้ค่ะนมแม่เนี่ยจะไม่ได้คัดตึงเหมือนตอนที่คุณแม่หลังคลอดแล้วนะเพราะว่าเขาสร้างปริมาณน้ำนมในเต้านมนะคะเพียงพอต่อปริมาณความต้องการที่ลูกดูดออกไปนั่นเองอ่ะนั้นนะคะถ้าคุณแม่เอาลูกมาดูดเต้านมบ่อยนะคะดูดเกลี้ยงเต้านะคะนมแม่ก็จะยิ่งสร้างเพิ่มมากขึ้นหรือว่าถ้าคุณแม่คนไหนนะคะเป็นคุณแม่นักปั๊มนะคะปั๊มนมบ่อยนะคะมีวินัยในการปั๊มนมปั๊มนมให้เกลี้ยงเต้านมแม่ก็จะสร้างเพิ่มมากขึ้นและ กลับกันค่ะ ถ้าคุณแม่นะคะ ไม่ได้หมั่นระบายน้ำนมออกจากเต้า ไม่ได้หมั่นเอาลูกมาเข้าเต้า ไม่ได้หมั่นปั๊มนมนะคะ นมแม่ก็จะสร้างลดน้อยลงนั่นเอง แม่จะสร้างน้อยลงเรื่อยๆ ถ้ากรณีที่หนึ่งนะคะ ก็คือคุณแม่ที่เอาลูกเข้าเต้าเนาะ แล้วลูกนะคะ อายุประมาณ สี่ถึงหก เดือน ซึ่งลูกนะจะต้องเริ่มอาหารเสริมตามวัยใช่ไหมคะ เมื่อลูกเริ่มทานอาหารเสริมตามวัยนะ เขาก็จะดูดน้ำนมแม่ลดน้อยลง แต่ก็คือถ้าคุณแม่ยังเอาลูกเข้าเต้าอยู่นะคะ นมแม่ก็ยังสร้างอย่างต่อเนื่องนะคะ แต่ก็คือสร้างตามปริมาณที่ลูกดูดออกจากเต้านั่นเองค่ะ เซลล์สร้างน้ำนมจะตาย นมแม่จะแห้ง และไม่มีน้ำนมแม่ให้ลูกกิน ถ้าคุณแม่ไม่มีการระบายน้ำนมออกจากเต้านมเลย คือ หนึ่ง ไม่มีการเอาลูกเข้าเต้าเลย และ สอง ไม่มีการปั๊มนมออกจากเต้าเลยค่ะ อืม ในกรณีนี้นะคะ น้ำนมแม่จะหดจะแห้งจะหาย และไม่มีน้ำนมแม่ให้ลูกกินไปในที่สุดค่ะ